นิ่น
พร้อมจ้า พร้อมจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์แล้ว
มันอยู่ทางไหนล่ะคุณนาย
ก่อนกลับบ้านกะสักหน่อยนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิได้ฮู้ว่าเราไปทำงานไกลบ้าน
รู้จักของ
เราจะได้มีทองมาหยองใส่ก่อนกลับบ้านนะคะ
ทองดีคุณภาพเนื้อ
ทองดีคุณภาพพะนะ เอ้ย ผู้ขาย
ไม่มีสารเคมี ไม่มีน้ำยา
จ้า
มีแต่เนื้อทองสดๆ
จ้า
ใส่แล้ว
ก่อนกลับบ้านนะคะ ก่อนกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ นี่แหละค่ะ เฮาสิได้ไปใส่อวดพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ ว่าเราไปทำงานเราก็มีเงินมีทองนะคะ นี่แหละจ้า ตลาดนัดหน้าอำเภอคำชะอีนะคะ มีขายทุกอย่าง อากาศกำลังเดิน กำลังน่าเดิน
ขายก่อนได้ แต่ตลาดนี่หน่อยๆ ตะกี้เก็บบาทเดียว
อ๋อจ้า เดี๋ยวนี้เก็บค่าแผงเท่าไหร่คะ
5 บาท
5 บาท จากเมื่อก่อนบาทเดียว
แต่ว่านี่เก็บ 50 ตังค์ ผมว่าจะเก็บ 10 บาท